กำลังใจจากสามีในจอโป๊บคอมเมนต์พลอยหลังประกาศลาวงการละคร หลังจากที่นางเอกสาวสายแซ่บพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์ได้ทำให้แฟนคลับน้อยใหญ่ทั้งช็อกและเสียดายด้วยการประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าจากนี้จะขอโบกมือลาวงการละคร หลังจากที่โลดแล่นสร้างผลงานมานานถึง 27 ปีไปแล้วนั้น ก็มีเหล่าเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมวงการ และแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจและตั้งตารอติดตามสาวเจ้าในบทบาทอื่นๆกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว และงานนี้พระเอกคู่จิ้นอย่างโป๊บธนวัฒน์วัฒนภูตที่เคยสร้างปรากฏการณ์อินฟินหลังข่าวค่ำกันทั่วบ้านทั่วเมืองกับสาวพลอยในละครเรื่องสามีตีตราก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาส่งกำลังใจให้ภรรยาในจอด้วยเช่นเดียวกันว่า สู้ๆนะจ๊ะพลอยเป็นนักแสดงที่เก่งคนหนึ่งและตั้งใจทำงานเป็นกำลังใจให้นะ